มีหลายคนนะคะสงสัยว่าตรงนี้เราสามารถแชร์หรือโพสต์ได้หรือเปล่า และทีนี้เขาเป็นทาง เอ ไอ Facebook ส่งมาให้ ใครที่มีส่วนร่วมกับคุณ เขาก็ส่งรายชื่อมาให้เราใช่ไหมคะ ทีนี้พอฟ้าเข้าไปดูนะคะ คือรายชื่อเอ่อชื่อเหล่านี้มีส่วนร่วมกับคุณ เจ็ด สัปดาห์ติดต่อกัน ชื่อบุคคลนี้มีส่วนร่วมกับคุณ หก สัปดาห์ติดต่อกันนะคะ แต่พอฟ้าดูแล้วนะ คือบางคนเนี่ยฟ้ายังไม่เคยเห็นหน้าตาเขาเลยยังไม่รู้จักเขาเลยนะคะ แต่กับพี่ๆเพื่อนๆอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์มากดไลค์กดหัวใจมามีปฏิสัมพันธ์กันในวิดีโอแต่ละวิดีโอในทุกๆวันกลับไม่มีรายไม่มีรายชื่อนะคะเข้ามาเลย อันนี้ฟ้าอยากจะบอกว่าคือในการที่แชร์หรือโพสต์อะไรก็ตามนะคะเรานะคะ